Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตระบบ 12 โวลต์นะครับ ลงกล่อง กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องในรูปแบบของ ตัวแบตที่อยู่ในเครื่องพ่นยานะครับ จะใช้แทนแบตเตอรี่เครื่องพ่นยาได้นะครับ จะใส่ได้ความจุ 5 แอมป์ 6 แอมป์ 10 แอมป์ และ 12 แอมป์นะครับ แบตหัวน็อตจะได้แค่ 5 แอมป์กับ 10 แอมป์นะครับ จะใส่ได้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ 10 แอมป์ นะครับถ้าเป็นแบตหัวเรียบก็จะเป็น 12 แอมป์นะครับ สามารถบรรจุได้ แต่ในคลิปนี้จะเป็นเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ แบบ 4 ก้อนเนาะ จะมีรางแบบยันกล่องไว้นะครับ ในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยอะไหล่ตามนี้นะครับ ก็สามารถซื้อไปลอง ประกอบเล่นกันได้นะครับ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีกว่าแบต แห้งไป ใช้ดีกว่าแบตแห้งที่แถมมากับเครื่องนะครับพ่นยา อยู่ครับ เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องพ่นยามันหนักเนาะหนึ่งแล้วมันหนักสองมันแบตอายุมันสั้นนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนการประกอบกันเลยครับ ก็เริ่มจากเรียงเซลล์แบตนะครับ แบบนี้เนาะ รางเนี้ย เอาขั้วลบหันมาทางเรานะครับ ขั้วลบเริ่มก่อนแล้วก็สลับไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วพันเทปสับปะรดนะครับ เสร็จแล้วเริ่มขั้วลบก่อนนะครับ ไล่แบบนี้เนาะ B ลบนะครับ B1 นะครับ B2 นะครับ แล้วก็ B3 แล้วก็ B4 นะครับ
Sorry ass DJ.
เสร็จแล้วพับ B บวกลงนะครับ ตัวขั้วลบจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวยาวนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ B เม็ดเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ขั้วนี้มันจะอยู่ลงตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะ B ลบนะครับ เสร็จแล้วติดเทปนะครับ เทปกาว นาโนเนาะ นี่นะครับ นี่ติดยาว แบบนี้ ให้เราวางสายตำแหน่งแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไล่เดินสายทีละ S นะครับ
Sorry ass DJ.
เสร็จแล้วเช็คความถูกต้องนะครับด้วยบอร์ด เช็คเซลล์เนาะ นี่นะครับไฟขึ้นสีดวงเนาะ ต่อสายถูกนะครับ เสร็จแล้วเราจะเดินสายเมนนะครับ B บวกนะครับแล้วก็ B ลบนะ แบบนี้นะครับ สายตัวนี้นะ
Sorry ass DJ.
นะครับเรายึดสายลงแบบนี้นะ ก็มันจะโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หัวจีฝานะ เสร็จแล้วบัดกรีใส่ฝานะครับ เรียบร้อยนะ จะเหลือจุดหนึ่งนะครับที่เราไม่ได้เชื่อมนะ จุดนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเสียบปลั๊กนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ แล้วก็วัดไฟนะครับ ขาออกเท่ากับขาเข้าไหมขั้วแบต ฝั่งขั้วแบตนะครับ จะเป็น 14.1 เนาะ ผ่าน BMS นะครับ 14.1 เหมือนกันนะครับ ใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ในกล่องเนาะ เป็นขั้วแบบนี้ ตรงนี้ก็ยิงกาวหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ยิงกาวนะครับ ยิงกาวใส่ฝาเนาะ ก็โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประกอบ แบตลิเธียมฟอสเฟตระบบ 12 โวลต์นะครับ ใส่ในกล่อง ของ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ยังไงถ้า เจอในแพลตฟอร์มไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ